สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมลศรีวิสิทธิ์ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งสองสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแปด สาขาวิชาภาษาอังกฤษ What are you doing right now? Yes, you are learning. คำว่า learning นะคะ มาจากคำว่า learn บวก ing แปลว่ากำลังเรียนอยู่นั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง verb ing หรือคำกริยาที่เติม ing ท้ายคำ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของ verb ing ได้ เช่น เติม ing หลังคำกริยาเพื่อแสดงว่ากำลังทำอะไรอยู่ สอง นักเรียนสามารถสร้างประโยคภาษาอังกฤษได้โดยใช้ I am, he is, she is, they are บวก verb ing ได้ สาม นักเรียนเข้าใจหลักการใช้ verb ing เพื่อบอกการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกคนรู้ไหมคะว่า verb คืออะไร Verb หมายถึงคำกริยาหรือการกระทำ เช่น run, eat, read, play, sleep เมื่อเราเติม ing ต่อท้ายจะหมายถึงการกระทำ เช่น run บวก ing running แปลว่ากำลังวิ่ง eat บวก ing eating แปลว่ากำลังกิน read บวก ing reading กำลังอ่าน play บวก ing playing กำลังเล่น sleep บวก ing sleeping กำลังนอน ทุกคนพูดตามนะคะ running กำลังวิ่ง running กำลังวิ่ง eating กำลังกิน eating กำลังกิน reading กำลังอ่าน reading กำลังอ่าน playing กำลังเล่น playing กำลังเล่น sleeping กำลังนอน sleeping กำลังนอน Good job. ถ้าเราอยากพูดว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เราจะพูดว่า I am บวก verb ing มาลองดูกันค่ะ I am running. I am running. I am eating. I am eating. I am reading. I am reading. I am playing. I am playing. I am sleeping. I am sleeping. มาสู่ช่วงเล่นเกมกันแล้วนะคะ เกมมีชื่อว่า Guess what they are doing. Guess what they are doing. มาเริ่มกันเลยค่ะ Look, what is he doing? What is he doing? Correct. He is running. He is running. Next one. What is she doing? What is she doing? Correct. She is eating. She is eating. Last one. What are they doing? What are they doing? Correct. They are playing. They are playing. เก่งมากเลยค่ะทุกคน วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าถ้าเราอยากพูดว่ากำลังทำอะไรอยู่ ให้เติม ing หลังคำกริยา และใช้ is am are สามารถใช้ตารางนี้ในการจำได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย อย่าลืมกลับไปฝึกพูดกับเพื่อนๆ หรือคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ See you next time. Bye bye.